ร้สาระคุณพี่ปีเก้อยากตีมือคนที่ชอบพูดว่าการดูนางงามมันไร้สาระแล้วมันไร้สาระตรงไหนล่ะคุณเห็นคลิปนี้เห็นรูปนี้ไหมล่ะที่ผู้ชนะจากมิสแกรนด์เนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์และคลิปและรูปนี้เนี่ยจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและที่สำคัญคือคนฟิลิปปินส์เขาคลั่งนางงามมาก การที่เขาได้เห็นคนที่เขารักของเขาที่เพิ่งคว้ามงไปใส่ชุดไทยเท่ากับเขาได้เห็นและว่านี่คือชุดไทย คุณพี่ปีเก้พูดบ่อยครั้งว่าการสร้างภาพจำเป็นสิ่งสำคัญมากที่ในกรณีจากเพื่อนบ้านของเราพยายามให้นางงามและอีกหลาย ๆ คนใส่ชุดไทยและบอกว่านั่นคือชุดของเขา และเพื่อนบ้าน3นาฬิกาของเราพยายามที่จะดึงเวทีใหญ่ ๆ ระดับโลกให้มาประกวดในบ้านของเขา ซึ่งเคยจัดประกวดแล้วแต่ก็พินาศไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์ที่จัดแล้วก็ต้องรีบหนีกลับมาประกวดที่ประเทศไทย หรือว่าจะเป็นมิสแพนิคก็มีที่ไหนล่ะนางงามถึงขั้นต้องมีเรื่องตบตีกับทีมงาน แล้วก็นางงามถึงขั้นออกจากกองประกวด แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาอยากให้มีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างภาพจำนั่นเองเพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวต่างประเทศอีกหลาย ๆ คนเกิดการสับสนว่าจริง ๆ แล้วชุดนี้คือชุดของประเทศไหน ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็น Miss Grand หรือ missuniverse ที่กำลังจะจัดในประเทศไทยนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนร่วมกันสนับสนุนและเป็นเพื่อนบ้านเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่านี่คือชุดไทยในเมื่อไทยเรามีโอกาสเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้ว โอกาสดีมากที่เราจะทุบทุบและทุบไปทำให้เขารู้ว่าอันไหนของจริงอันไหนก๊อปปี้